หมูสบายเลยนะ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ มีโอกาสได้มาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงนะครับ ให้กับพี่ต้นนะครับ ที่ณรงค์ฤทธิ์นะครับ ไร่สออุบลนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงตรงนะครับ แต่น้ำที่ออกนี่ดูนะครับ ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ เต็มท่อนะครับ เต็มท่อสองนิ้วนะครับ ส่วนท่อที่เราลงไปนี่ก็เป็นท่อสองนิ้วลงไปแปดท่อนนะครับ เป็นปั๊ม submerse AC DC นะครับ ใช้ได้สองระบบนะครับ ใช้ได้ทั้งไฟฟ้า ใช้ได้ทั้งโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ตัวนี้สามารถให้น้ำอยู่ที่ สิบเอ็ด คิว ส่งได้สูง หนึ่งร้อย เมตรนะครับ
นี่ครับ
ตอนนี้ช่างเรากำลังทำโครงสร้างนะครับ
กลับใหม่
ส่วนแผงก็แปดแผงนะครับ
ใหม่บ้าน ได้เลยต่อ
เป็นแผงโพลีนะครับ
ต่อใหม่เนี่ยใช้ได้เลย
ตอนนี้น้ำออกดีนะครับ
ใช้ทั้งวันทั้งคืนเลย
น้ำออกเรื่อยๆจังเลยนะครับ
กลางวันก็คือใช้ไฟไฟฟ้ากลางวันใช้ไฟ
เพราะว่าตัวแรกเราจะเอามาลงก็ไม่สามารถที่จะลงให้พี่ต้นได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัว
นั่งตรงนานแล้วเนี่ยอยากจะมาดูน้ำ
สิบห้าจุดห้า คิวนะครับ แต่ว่าคนตอกบ่อบาดาลอยู่ใกล้เราพอดีเลย เขาก็บอกว่าบ่อเนี้ยใช้ได้ไม่เกินแปดคิวเขาว่าอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยต้องให้พี่ต้นวิ่งไปเปลี่ยนมานะครับ ก็จะได้น้ำกันแบบนี้เลยละครับ ถ้าเอาตัว สิบห้า คิวมาใส่นี่แรงพักเดียวนะครับ ขอกลัวจะน้ำจะไม่พอกันเหมือนที่เคยผ่านๆมานะครับ เพราะว่าสำคัญที่สุดที่เราต้องรู้ข้อมูลนะครับ คือนี่เนี่ยรู้ที่ว่าบ่อของท่านนะใช้ได้ประมาณกี่คิวนะครับ ถ้าเรารู้เนี่ยเราจะตัดจัดมาพอดีนะครับ แต่ถ้าไม่รู้เราต้องมาเดาเอาแล้วครับ มาเดาก็ตรงที่ความลึกความอะไรเนี่ยครับต้องมาเดาเอาก็จะยากหน่อยนะครับ ตอนนี้แสงแดดตอนสี่โมงตรงก็น้อยแล้วนะครับ เริ่มน้อยลงน้อยลงแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอถาม
ตัวผู้เขาเต็มสิบล้อ
พี่ต้นหน่อยนะครับ ไลสออุบลนะครับ
สเลด
เดี๋ยวสัมภาษณ์กันหน่อยว่าเป็นยังไงครับ
นี่ก็บอกโหเขามี
พี่ต้นครับเป็นยังไงบ้างครับ น้ำโซลาร์เซลล์แล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ใช้ได้ครับใช้ได้
ดีเลยเนาะ
ดีครับดีดี
ต้องยอมเปลี่ยนเลยเนาะ เพราะว่าชุดแรกแหลงไหวเนาะ
ใช่ครับ
ผมต้องยอมเปลี่ยนให้ เพราะว่าเราต้องการเอาคุณภาพมาให้นะครับ ผมต้องผมต้องยอมเปลี่ยนให้
ครับผม
โอเคแล้วกันนี่ลูกค้าแล้วหลายต่อไปนะครับ นี่ครับไล่ทั้งหมดนี่ก็จะเป็นการให้สายน้ำหยดนะครับนี่นะครับ แล้วก็ submerse ตัวนี้เราเป็นระบบ AC DC นะครับ สามารถรองรับไฟได้สบายๆไม่ต้องกลัวนะครับ ไฟตกถึงหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์ใช้งานได้นะครับ ไม่ไหม้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวโครงสร้างผมเสร็จแล้ว
ห้าห้าร้อย
ผมจะถ่ายทำให้ดูใหม่นะครับ แต่ยืนยันนะครับ สี่โมงตรงน้ำเต็มท่อนี่นะครับ เดี๋ยวแผงผมขึ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูน้ำใหม่นะครับ ว่าจะได้ประมาณไหนนะครับ ครับผมถ้าเกิดสนใจเข้ามาดูเพจเข้ามาสนใจสินค้าของเราตัวไหนนะครับ ขอให้ท่านเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ในร้านนะครับ หรือว่าจะติดต่อทาง Facebook นะครับก็เข้าไป พิมพ์คำว่าโซลาร์เซลล์มังกรฟ้านะครับ แต่ถ้าท่านจะ ไปดูใน YouTube นะครับ ท่านก็เข้าไปพิมพ์ว่าโซลาร์เซลล์มังกรฟ้าอุทัยนะครับแล้วท่านจะเจอเรานะครับทั้งในเพจเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube นะครับ ท่านจะเจอเรานะครับ นี่ครับนี่ทีมช่างเรานะครับ นานๆก็จะได้เห็นหน้าตาทีมช่างเรานะครับ เร่งทำกัน ครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับขอขอบคุณมากครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ